สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำการ ต่อท่อนะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้ ตัวต่อตรงนะครับ เราจะใช้ ไฟ เผาที่หัวแล้วก็ ต่อเข้าไปเลยนะครับทำให้มันบานแล้วก็ต่อเข้าไปเลย นะครับ เรามาเริ่ม ทำกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมีเตาแก๊สแบบนี้ด้วยนะครับ มันจะง่ายในการ ทำงานนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดในรูนี้ด้วยนะครับ ว่า มันมีอะไรไหม อันนี้เราต่อไปใช้เกษตรนะครับ เรา ไม่ได้ต่อใช้ประปาใช้เกษตร คือจะมีน้ำรั่วน้ำไหลก็เรื่องของเขานะครับ เพราะมันเกษตรนะครับ เราไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าต่อประปาใช้งานก็ ต้องละเอียดอันนี้หน่อยนะฮะ ทากาวนะ อันนี้จะไม่ทากาวครับ ก็จะต้องวนไปนะครับ เนี่ยไฟให้รอบอย่างเงี้ย อย่าให้มันไหม้นะครับ คือให้มันแบบ เอาแค่ความร้อนให้ท่อมันอ่อนเฉยๆนะครับ เราก็ต้องดูว่ามันอ่อนหรือยังนะครับ ถ้ามันอ่อนแล้วเราก็เตรียมตัว นะครับนี่นะครับจับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดู มาหมุนดูนะครับ ว่ามันเข้าไหม ถ้ามันเข้าเราก็พยายาม ค่อยๆนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ พยายามทำให้มัน เข้าไปลึกๆแต่ตอนเนี้ย ที่มันเป็นแบบนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมจะสต็อปไว้ก่อนนะครับ คือผมไปโดนตรงนี้เยอะเกินไปนะครับ พอโดนเยอะเกินไปแล้วเวลาเราดันมันจะยู่ตรงนี้ นะมันจะยู่เข้ามาครับ เขาเรียกว่ามันจะยู่มันจะย่นนะ แต่เราต้องทำแค่ปลายๆอย่างเงี้ยนะครับ ไฟอ่อนๆคือเราจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันแสงไฟกับแสงแดดนะ เปลวไฟกับแดดเราจะมองไม่เห็น ถ้าตรงนี้มันอ่อนมันเวลายัดเข้าไปมันไม่สวย นะครับ นี่นะครับค่อยๆทำเข้าไปนะฮะ เข้าไปเข้าไปนะครับ เข้าไปจนสุดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันแน่นเลยนะ อ่ะเนี่ย แน่นนะครับเนี่ย เห็นไหม คือเราใช้งานเกษตรอ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็คือสนิทแล้วนะ คือเราใช้งานเกษตรเราไม่ต้องไปหยอดกาวนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้ก็แน่นแล้วเพราะเดี๋ยวน้ำมันก็ มามันจะซึมจะอะไรช่างมันนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เปลืองน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเอาไปใช้เกษตร เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกอันนึงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับ คือเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องซื้อตัวต่อตรงนะครับ เราประหยัดได้เยอะเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะ ดูกันช้าๆก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดในร่องนี้นะครับเพื่อไม่ให้มัน ของเก่านะครับอันนี้เป็นของเก่าเราซื้อมาใช้นานหลายรอบแล้วนะครับ เรากะระยะให้มันตรงๆ เวลาเราทำงานมันก็จะง่ายนะครับ อย่างนี้นะครับโอเค ก็เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆจะมองเห็นไหม เราก็มา วนตรงนี้นะเอาไปปลายก่อนนะครับ แต่ถ้าเราไปวนตรงข้างในเหมือนเมื่อกี้ที่ตอนแรกอะถ้าผมฝืน ยัดเข้าไปนะมันก็จะมาบี้ตรงนี้มันจะไม่สวย นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะใช้งานอะไรก็ได้นะบางทีผมก็นึกถึงความสวยงามเรียบร้อยด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับประมาณนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมจะลองไปปลายสังเกตปลายมันจะบานนะเพื่อนๆปลายมันจะบานเดี๋ยวผมจะลองยัดดู มันจะเข้าไหมนะครับค่อยๆนะครับ ค่อยๆอันนี้เราก็ประหยัดตัวต่อตรงไปได้หลายหลายบาทนะฮะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆอันนี้คือเราแค่เผาแค่ตรงนี้นะ มันก็จะได้แค่ตรงนี้แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะเผาใหม่ก็คือว่าเอาให้มันเราจะกะประมาณไหนประมาณนี้ เห็นไหม เดี๋ยวแต่พอดันจริงๆมันจะได้ลึกหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาให้มัน จากเดิมที่ผมเผาแค่ปลายเนาะ ตอนนี้ผมจะให้มันเข้าไปนิดนึง แต่เวลาเพื่อนๆวนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยต้องให้มันเท่าๆกันหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกไม่เท่ากัน ไม่ <laughs> ใช่หมูหันนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับมันจะไหม้นะครับเราก็กะเอา นะครับนี่ คือเราหลายๆรอบก็ได้เราไม่ได้แบบทำทีเดียวรอบเดียวจบเนาะ นี่ ถ้าเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆถ้าอยากแชร์เพื่อนๆก็กดแชร์ได้นะครับ นี่ เห็นไหมนี่ผมได้เข้าแค่นี้ผมยังไม่เอา ผมจะเอาเยอะกว่านี้ ผมจะเอาเยอะกว่านี้นะนี่ ผมก็จะมาวนใหม่วนอย่างไวเลย ไม่ให้มันไหม้นะครับไม่ให้มันไหม้ แค่นี้เราก็จะประหยัดไปก็ต่อตรงไปได้หลายตัวนะครับนี่ คราวนี้นะเพื่อนๆมันไม่ ปลายมันไม่ตรงมันจะทำให้กินข้างใดข้างหนึ่งมันจะไม่สวย นี่ดูเพื่อนๆดูนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม เอาแค่นี้พอแล้วเนี่ย แค่นี้พอแล้วนะ แค่นี้ก็ได้แล้ว เราบอกแค่นี้ก็พอแล้วยังจะเอาอีกยังจะดันอีก โอเคผมก็จะวางไว้อย่างนี้นะ เรียบร้อยนะเพื่อน เห็นไหมครับ มันก็จะเรียบปิ๊บเลยนะครับ ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะจบงานนะครับเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสีย ค่า นะค่าตัวต่อตรงนะเวลาเราย้ายอีกนะเราก็ดึงเลย เราย้ายไปที่ใหม่แปลงใหม่หรือย้ายเอาสายเอาท่อไปที่ใหม่ เราก็ ถอดเลยนะครับ ยกถอดหมุนสองคนจับนะฮะ แล้วก็บิดมันก็จะเรียบร้อยเลยนะครับผม โอเคก็คือการ สิ้นสุดของการ ทำบานท่อนะครับบานท่อแล้วก็ต่อนะครับ ง่ายๆครับนี้เราทำเกษตรเราไม่ต้องไปซีเรียสมันเดี๋ยวเราก็ดึงได้ถอดได้ตรงนี้ นะถ้าเพื่อนๆกลัวมันหลุดแรงดันน้ำมันเยอะเพื่อนๆก็เอาน็อตมาเจาะนะครับมาขันตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งาน จริงเราก็มาถอดนะเวลาเราถอดเก็บแล้วก็ถอดได้นะครับ เวลาเราแปลงนี้มันไม่ถาวรใช่ไหมแปลงนี้ เก็บเมล็ดพันธุ์เก็บผักออกหมดแล้วแล้วอยากจะย้ายแปลงอื่นถัดไปแล้วก็ถอดนี้ก็ดึงออกได้เลยแล้วก็เอาไปต่อที่ใหม่ได้เลย นะครับโอเคสำหรับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าจะมีอะไรอีกก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมใหม่ขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ